สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เช็กด่วน รุ่นรถยนต์ หกแสนคันในไทย ต้องเปลี่ยนถุงลมนิรภัย เช็กด่วน รุ่นรถยนต์ ต้องเปลี่ยนถุงลมนิรภัย มีมากถึง หกแสนคันในไทย สภาองค์กรผู้บริโภค สอบเผยแพร่ข้อมูลระบุว่า รถยนต์หลายรุ่นติดตั้งถุงลมนิรภัย เพื่อเสริมความปลอดภัย แต่ช่วงที่ผ่านมากลับพบว่ามีผู้ขับขี่ในหลายประเทศได้รับอันตรายจากถุงลมที่สร้างแรงดันสูงกว่าปกติ ต่อมามีการเรียกคืน ผู้ใช้รถที่เข้าข่ายต้องตรวจสอบ และให้นำรถเข้ามาเปลี่ยนชุดสร้างแรงดันของชุดถุงลม ในไทยเองนั้น บริษัทรถยนต์ต่างๆ เรียกผู้ใช้รถที่เข้าข่ายต้องตรวจสอบถุงลมนิรภัยเช่นเดียวกัน ซึ่งทำมาตั้งแต่ปี สองห้าห้าหก แล้ว จนขณะนี้แก้ไขไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้านคัน จากทั้งหมดประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคัน ปัจจุบันยังคงมีรถยนต์อีกกว่า หกแสนแปดหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ คัน ที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบและแก้ไขถุงลมนิรภัย รุ่นรถยนต์เปลี่ยนถุงลมนิรภัย ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกห้า ทางเพจสถานีประชาชนไทย บี พี เอส ได้ออกมาอัปเดตรุ่นและยี่ห้อรถยนต์ ที่จากการตรวจสอบแล้วพบว่าต้องเปลี่ยนถุงลมนิรภัย บางรุ่นอาจมีการเรียกคืนถุงลมนิรภัยจาก เอส เอ็ม เอส มีรุ่นรถยนต์ดังนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ